เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะ มาคุยถึงเรื่องของการปฏิบัติ เฉพาะที่ผู้ที่สนใจใฝ่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นครับ ผู้ที่ไม่ ได้ฝึกปฏิบัติธรรมก็ ถ้าไม่สนใจก็ให้ผ่านไปได้เลย เพราะว่า วันนี้อยากจะมาคุยมาสนทนามาแลกเปลี่ยน แนวทางการปฏิบัตินั่นเอง ถามว่าปฏิบัติคือทำอะไร ปฏิบัติ <coughs> ของอาตมาก็คือการเจริญสติ สู่สมาธิ สู่ปัญญา ให้เห็นไตรลักษณ์ ให้เห็นว่ากายใจเหล่านี้มิใช่ตัวตน นั่นก็คือวิธีหลักปฏิบัตินั่นเอง ก็ตามหลักสติปัฏฐานสี่นั่นแหละครับ แต่ว่า วันนี้ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของการเจริญสติว่าอาตมาทำอย่างไร เพราะว่าสมาธิ สติที่ตั้งมั่นนี่แหละครับ จะนำไปสู่ การมีสมาธิที่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจให้ดีว่าสติคืออะไร สติก็คือความระลึกใน ก่อนที่จะทำแล้วก็สัมปชัญญะขณะทำก็ให้รู้สึก รู้สึกทั้งก่อนทำขณะทำเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะนั่นเอง ส่วนสมาธิ ไม่ใช่ความสงบนะครับ สมาธิก็คือความตั้งมั่นแห่งจิต ที่จะ ทำให้จิตนั้นสมควรแก่การงานในการปฏิบัตินั่นเอง ให้ นำ สมาธิตรงนี้ไปเจริญ วิปัสสนา เพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย จะทำให้เราทำอะไรได้ ไม่นาน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาธิชั่วขณะชั่วครู่หรือว่า สมาธิใน ระดับยาวนานหรือว่าตามที่กำหนดไว้นะต้องมีครับอย่างน้อยๆเราฝึกใหม่ๆเบื้องต้นเนี่ยเราก็ใช้สมาธิแบบชั่วครู่ชั่วขณะก่อนก็เรียกว่าจะได้มีประโยชน์แล้วต่อไปมันก็ อาจจะเป็นสมาธิที่ยาวนานขึ้นนั่นเอง เราไม่จำเป็นว่าต้องรีบหรอกครับแต่ว่าให้เรา มีความรู้พื้นฐานก่อนว่าการเจริญ สมาธิเนี่ยต้องมีสติประกอบ สติก็คือ ความรู้สึก ระลึกรู้ก่อนที่จะทำแล้วก็ขณะทำจึงเป็นสติสัมปชัญญะตามหลักพระพุทธศาสนานั่นเอง วันนี้อันดับแรกเลยสำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ อย่างกับอาตมาเนี่ย ก็แนะนำตามประสบการณ์ ก็คือการเจริญสติ เช่น วัดของเราเนี่ยเป็นวัดที่ เน้นทางการสวดมนต์อาตมาก็ใช้โอกาสที่เราสวดมนต์นี่แหละครับ มา เจริญสติ วิธีทำก็คือ ไม่ว่าเรา จะสวดมนต์บทไหน เราก็สวดไปแต่ว่าสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือสังเกตว่าเราไม่ได้ตั้งมั่นตลอดเวลา บางทีเราสวดเราก็เผลอไปคิดเรื่องอื่น ขณะสวดมนต์เนี่ยเรายัง สามารถคิดเรื่องอื่นได้ถ้าเราเห็นได้อย่างนี้แสดงว่าเราเริ่มมีสติสัมปชัญญะและเราเริ่มรู้สึกตัวเป็นแล้วอาตมาจะใช้คำว่ารู้สึกตัวเป็นก่อน เราเริ่มรู้สึกตัวเป็นแล้วขณะเนี้ย เรากำลังสวดมนต์อยู่แล้วเราบางทีมันไม่ได้ตามันไม่ได้กระทบอะไรหู ไม่ได้ไปกระทบอะไรหรอกครับ บางทีเราอาจจะเกิดความคิดจิตเรามันก็ สามารถไปคิดเรื่องอื่นได้นั่นเอง นี่ก็คือการที่เราทำ อะไรเป็นประจำ บางทีเราสวดเป็นประจำบางทีเราก็ยัง สวดไม่ผิด แต่ว่าเราไม่รู้สึกตัวเราสวดไปด้วยความ เพลิดเพลินสวดไปตามสัญชาตญาณสวดไปตามความเคยชิน นั่นเองนั่นคือตัวอย่างที่ อาตมาอยากจะ ให้เห็นว่า วิธีปฏิบัตินี่เป็นอย่างนี้เราสามารถ เจริญสติสัมปชัญญะได้ตลอดเวลาคือรู้สึกตัวได้ตลอดเวลานี่เราจะคิดว่าวัดของเราไม่ได้ไป นั่งสมาธิเดินจงกรม กันจะปฏิบัติไม่ได้ความจริงเราสามารถเจริญสติได้ครับ แล้วก็นำสติตรงนี้ไปเจริญสติปัฏฐานสี่มีสติ ระลึกรู้อยู่ว่าขณะนี้เราสวดมนต์อยู่ แล้วเราก็หลงไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็กลับมาระลึกขึ้นมาได้อีกว่าเอ้ยเรากำลังสวดมนต์อยู่พอสวดไปอ้าวหลงเพลินไปสวดไปเอ๊ะนี่เราสวดบทอะไรอยู่เราจะเห็นถึงความ คิดบ้างความหลงเพลินแล้วก็กลับมามีสติอยู่กับบทสวดมนต์บ้าง นั่นเองนั่นก็คือการเจริญสติที่อาตมา แนะนำผู้ที่ฝึกปฏิบัตินะว่าบางทีบางคน ไม่เคยใช้วิธีนี้ ก็ลองใช้วิธีนี้ดู ถ้ายังใช้วิธีอื่นไม่ได้ผลก็ลองใช้วิธีนี้ดู ถ้าใช้วิธีอื่นแล้วเกิดแยกกายแยกจิตได้ก็ทำไปแต่นี้ก็คือการแนะนำของอาตมานั่นเอง หรือว่าอาตมาอาจจะนั่ง นั่งหรือว่าเดิน เคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวกายก็รู้ว่าขณะนี้อิริยาบถเราอยู่อะไรแฝงมือ ยกมือเอี้ยวตัวอะไรทำอะไรแบบ เคลื่อนกายแล้วก็ให้รู้สึกพอเคลื่อนกายรู้สึกอย่างกับอาตมาเดินเนี่ยก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมามันก็รู้อาการของการเดิน พอสักพักหนึ่งมันก็หลงไปคิดอีกเหมือนกันมันก็ยังเดินอยู่แต่ว่ามันก็หลงไปคิดบ้างหรือว่าไม่รู้สึกตัวไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ เห็นความหลงคิด เห็นความหลงเพลิน ขณะที่เรากำลังเดินอยู่ ใหม่ๆแล้วอาจจะเจตนาที่กำลังเดินเจตนาที่เรากำลังจะทำสร้างอริยบทนั่นเอง อย่างกับ บางทีอาตมาก็ใช้ แบบของหลวงพ่อเทียนเหมือนกันใช้วิธียกมือทั้ง14จังหวะเนี่ยยกไปใหม่ๆมันก็อยู่กับการยกมือแหละครับจิตมันก็อยู่กับการยกมือ14จังหวะไม่ผิดแหละครับ พอยกไปยกมามันยกไปด้วยความเคยชิน มันไม่ได้มีสติจริงคือมันยกไปแบบเพลินๆขาดสตินั่นเองบางทียกไปพอนานๆขึ้นมันก็เกิดความเผลอเพลินโดยการหลงก็ไปคิดมันก็คิดเรื่องอื่นไม่ได้อยู่กับการยกมือแล้วครับมือมันก็ยกไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่ามันไม่ได้สติมันไม่ได้อยู่ ที่การยกมือจิตใจ หรือว่าจิตใจมันไปคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างแล้วก็เห็นว่าแล้วมันก็กลับมาอยู่กับการยกมืออย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าอริยบทการเคลื่อนไหวอริยบทเนี่ยก็สามารถเจริญสติความรู้สึก ระลึกรู้สึกตัวได้นั่นเอง แล้วก็ บางครั้งอาตมาก็นั่งสมาธิ ใช้ สิ่งที่อาตมาทำ ก็อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อาตมาก็ บางครั้งก็เจตนาที่หายใจออกหายใจเข้าอยู่อย่างเงี้ย คือว่าเราใช้เจตนาก่อน เจตนาก่อนแล้วบางทีมันก็เฮ้ยพอเราเจตนาไปนานๆเข้ามันเริ่ม เพลิน มันก็ไม่เป็นเดี๋ยวหายใจเข้าหายใจออกบ้างแล้วก็ลืมไปบ้างอะไรไปบ้าง บางทีหลงคิดนี่แหละครับประจำความหลงคิดเนี่ยขณะหายใจเข้าหายใจออกมันก็ไม่ได้จดจ่ออยู่กับ การหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาแล้วครับเดี๋ยวมันก็หลงไปแล้วก็กลับมาหายใจเข้าหายใจออกอีก แล้วมันก็หลงไปอีกเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ ถ้าเราเห็นตรงนี้ได้แสดงว่าเราเริ่มรู้สึกตัวเป็น เราเห็นว่ามันหลงเพลินไป มันไม่ใช่ว่าบางคนก็ ยังเจริญสติความรู้สึกตัวไม่เป็นก็คิดว่ามัน มั่นคงตลอดเวลา มันไม่ได้คิดไปไหนเลยนะครับไปจดจ่ออย่างนั้นสำหรับผู้ที่เพ่งก็อาจจะทำได้ในระยะหนึ่ง หรือว่าเราก็อาจจะมองอย่างนี้ แค่เป็นเอาจิตเป็นคนดู ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออกไม่มีเจตนาไม่ตั้งใจ ตั้งใจครับแต่ว่าไม่มีเจตนาไม่บังคับนั่นเองไม่บังคับลมหายใจนั่นเองนะเพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องบังคับเริ่มแรกเราก็บังคับแล้วต่อไปเราอาจจะไม่ต้องบังคับ แล้วก็ปล่อยให้ลมหายใจเป็นธรรมชาติไป หายใจเข้า ก็รู้หายใจออกก็รู้สั้นยาวอะไรเราไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ เราแค่ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก เท่านั้นพอเราปฏิบัติได้อย่างนี้ พอดูอีกสักระยะหนึ่งเราเห็นว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะเผลอเพลินไปเอ้า เพลินไปโดยมากมันจะเพลินไปกับความคิดครับโดยมากเรื่องที่ เราพบเจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของ ความคิดนั่นเองมันจะหลงไปคิดนั่นแหละครับ หรือว่าหลงเพลินบางทีก็ง่วง บางทีก็เพลินแต่ว่าความคิดเนี่ย เป็นหลักใหญ่เลยก็หลงเพลินในความคิดไม่ได้ว่ามีอารมณ์ปัจจุบันตลอดเวลา ถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้เราก็เรียกว่ามีสติเจริญสติความรู้สึกตัว เป็นนั่นเอง เนี่ยเรียกว่าเราก็เริ่มมีสติแล้วพอเราทำไปนานๆทีนี้มันจะ มีความ จดจ่อได้นานเราจะ มีความจดจ่ออยู่ได้นานไม่ว่าจะเป็นการท่องเราก็จากที่ว่าท่องแป๊บเดียวแล้วเราเผลอไปคิดก็กลายเป็นว่าท่องได้นานขึ้น หรือว่าเราดูลมหายใจเราก็ดูลมหายใจได้นานขึ้นนั่นเอง พอ สิ่งที่เรียกว่าความนานขึ้นนั่นแหละครับจน เรียกว่าเป็นความตั้งมั่นเลยจิตเราก็ตั้งมั่นได้ระยะหนึ่งเรียกว่า ก็เรียกว่าสมาธิเบื้องต้น นั่นแหละครับ การเจริญสติสัมปชัญญะก็เพื่อให้มี สมาธิที่ตั้งมั่นที่จะเอามาใช้งาน บางทีเราจะวิธีสังเกตง่ายๆก็คือคนเราเนี่ยบางทีทำงานเนี่ย ความตั้งมั่นมันทำไม่ได้นานหรอกครับอย่างกับทำงานอย่างกับ อาตมาทำงานสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นฆราวาสเนี่ย ทำงานโรงงานแล้วก็ทำงานในส่วนของเราชิ้นงานของเรายังไม่ทันเสร็จดีเลยแล้วก็เผลอๆก็ไปคุยกับคนอื่นบ้างเดินไปเข้าห้องน้ำมาบ้างเดินไป ดื่มน้ำบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเดินไปตรงอื่นเรียกว่าไม่ได้อยู่กับชิ้นงานตนเอง เรียกว่าอย่างนั้นสมาธิก็อย่างนั้นแหละครับ ถ้าคนมีสมาธิตั้งมั่น ก็คือการที่เราทำงานอะไรก็แล้วแต่มันจะตั้งมั่นจดจ่ออยู่ในการงาน ก็ลองสังเกตดูสิครับระหว่างคนทำงานได้5 นาที10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวก็ไปคุยกับเพื่อนอีกแล้วก็คนทำงานจน งานเสร็จเลยสมมติว่าเราทำงานเนี่ย เสร็จสมมติว่างานมันต้องใช้เวลา10 นาทีเราก็สามารถทำได้10 นาที ก็ ที่อุปมาอุปไมยหรือยกตัวอย่างให้เห็นก็คือเห็นถึงการว่าคนมีสมาธิ กับคนไม่มีสมาธินั่นเอง คนนี้มามีสมาธิจิตที่ตั้งมั่นสมควรกับการงาน เราก็จะทำงานด้วยการเจริญ สติสู่สมาธิ แล้วก็พิจารณา แล้วก็เห็น กายใจตามความเป็นจริงได้นั่นเองเพราะว่าถ้าคนขาดสติ สัมปชัญญะ ขาดสมาธิในความตั้งมั่นบางทีเราอาจจะยังไม่เห็นไตรลักษณ์ล่ะครับ เราก็เช่นอิริยาบถของเวทนาเนี่ยบางทียังไม่เวทนาเรายังไม่รู้จักเลยแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถอีกแล้วเรียกว่าเรายังไม่มีสมาธิยังไม่ตั้งมั่น ยัง สมาธิเรายังไม่มีจิตที่ตั้งมั่นที่มองเห็นไตรลักษณะนั่นเอง เราเจริญวิปัสสนายังไม่ได้นั่นเองเรียกว่าผู้ที่จะเจริญวิปัสสนาได้ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิที่สมควรกับการงานคือว่าทำการงานได้ใน ระยะหนึ่งจนเสร็จกิจนั่นเองเพราะบางคน ทำอะไรยังไม่สำเร็จก็เลิกแล้วก็หยุดแล้ว ก็น่าเรียกว่าไม่มีสมาธิเพราะว่าสมาธิคือความตั้งมั่นสมควรกับการงานคือการที่เราทำงานอะไร ได้จนสำเร็จถึงจะเปลี่ยน อิริยาบถหรือว่าเปลี่ยน กิจหรือว่าเปลี่ยนการกระทำนั่นเอง นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะ บอกเล่าคุยกันแล้วก็แนะนำว่า วิธีการเจริญสติ สัมปชัญญะสู่สมาธิเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งที่ได้รับตามมาก็คือการที่เรา เอาสมาธิตรงนี้ไปเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญา แล้วเราจะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมิใช่ตัวตนอันเป็นจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนา แต่ว่าหลักใหญ่ๆจริงๆที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือการเจริญสติสัมปชัญญะสู่สมาธิ อยากจะบอกวิธีนั่นเอง อยากจะบอกวิธีว่าขณะที่เรากำลังสวดมนต์อยู่เนี่ยเราก็เห็นจิตที่มันหลงเพลินไปคิด แล้วก็หลงเพลินไปเผลอเพลินเพลินไปตามอารมณ์ แล้วก็ขณะที่เราอยู่ในอริยบทต่างๆเราก็หลงไปคิดบ้างหลงไปเพลินในอริยบทแบบลืมเนื้อลืมตัวนั่นเอง นั่นแหละครับสองอย่างที่อาตมา แนะนำแล้วก็อยากจะคุยกับเรื่องของการสวดมนต์แล้วสามารถเจริญสติได้ อริยบทสามารถเจริญสติได้ แม้แต่ลมหายใจอย่างกับที่อาตมาเน้นเนี่ยเรื่องลมหายใจเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเราไม่ได้จดจ่อตลอดเวลาเราเผลอไปคิดบ้าง เพลินเพลินไปบ้างหลงลืมสติบ้างแล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้บ้างครับวันนี้ขอ อนุญาตแนะนำสำหรับผู้ที่ ฝึกเจริญสติ ฝึกสมาธิ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับเพราะว่าเรา เจริญสติสู่สมาธิเนี่ยเราไม่ได้ไปเน้นเรื่องฌานสมาบัติเราต้องการนำสติ สมาธิตรงนี้ไปเจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่ง พระพุทธองค์บอกว่าเป็นทางเอก เป็นทางที่เราจะรู้แจ้ง รู้ตื่นเบิกบาน เป็นโพธิปักขิยธรรมนั่นเองคือเราจะรู้แจ้งได้ก็ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นี้แหละครับเป็นทางเอก ของพระพุทธศาสนาเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาถ้าเห็นชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าเห็นว่า คลิปนี้ใช่อยากจะบอกต่อกับเพื่อนผู้ที่สนใจใฝ่ปฏิบัติก็กดแชร์เพื่อเป็นของฝาก เป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เป็นการเผยแพร่ธรรมปฏิบัติไปในตัวเจริญพรวันนี้ก็ฝากไว้นำไปพิจารณาเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร